มื้อนี้ ก็เป็นวันที่ สิบเก้าพฤศจิกสิบเก้าพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับผมมาเลี้ยงงัวยามแลงครับผม มากินหญ้ายามแลงนะครับพี่น้องนี่ครับ <laughs> เนี่ยครับ งัวสิกินหญ้าลักษณะนี้ครับพี่น้องกินหญ้ายามแลงนี่ครับหญ้าก็จะเป็นลักษณะนี้แหละพี่น้องเอ้ยข้างตาบักพริก นี่ครับบริเวณหญ้าครับพี่น้องโอ้ยหญ้าอุดมสมบูรณ์ฝนตกใส่ครับหญ้าบ่อึดครับพี่น้องมื้อนี้ ครับมันก็จะกินไปจังซี่แหละพี่น้อง เนี่ยลูกมันเจ้าเฮงๆครับแม่มันก็สิกินหญ้าในลักษณะนี้แหละครับ มีความสุขครับได้เบิ่งงัวกินหญ้ากินหยังยามแลงแล้วก็นี่ครับมันจะกินอยู่ในลักษณะนี้แหละ หญ้าก็หลายพี่น้องนี่ครับหญ้าโอ้ยสอนครับหญ้าถือฝนไหมครับพี่น้องนี่ครับ โอ้ยสุดยอดครับ หญ้าหลายเด้อพี่น้องนี่ครับ หญ้าหลายครับพอได้ให้งัวกินครับพี่น้อง ที่ก็อยู่ประมาณ สี่ห้าไร่นี่แหละครับผมหญ้าเกิดธรรมชาติเด้อพี่น้องปลูกบักพริกเดียวต้นบักพริกออก ฝนตกใส่ เฮาไถบาดนี้ก็เลย หญ้ามันก็เลยเกิดครับ พางัวกินหญ้ายามแลงๆครับผม กินด้วยครับมันจะเข้าคอกแล้วมันก็เลี้ยงหญ้าได้พี่น้องว่ากินหญ้ายามแลงครับผม นี่ครับแม่นก็บ่ตัวใหญ่แล้วครับพี่น้องซื้อมาตัวละสองหมื่นกว่าบาทครับผม นี่ครับลูกมันครับลูกแรกครับเจ้าเฮงๆครับเป็นงัวเถิกครับงัวผู้ครับพี่น้องงัวเถิกน้อยครับ ก็ ซึ่งแบบบ้านๆนี่แหละพี่น้องครับผสมเทียมครับผมผสมเทียมเจ็ดร้อยครับผมมีลูกออกมาแล้วครับ เนี่ยหาอีหลากินยากินยาเด้อนี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ นี่ครับแม่นกินยาเก่งครับเป็นงัวไม่ร้อนครับเลี้ยงยานี่ครับ เนี่ยยังมาแรงเหลืออิ่มแล้วครับผมนี่กินยายาเบิดเด้อพี่น้องนี่ครับ ปล่อยกินแป๊บเดียวครับผม นี่ ปล่อยวัวกินหญ้ายามแลงนี่ครับกินหญ้ามันจะกินอยู่ประมาณนั้นสิแหละพี่น้องครับ แต่แสบน้ำมันบ่ เนี่ยภาพบรรยากาศครับพี่น้องตะเวนกำลังใกล้สิตกดินครับ แม่กับลูกก็จะกินหญ้าครับมีสองตัวเลยพี่น้อง นี่ครับปล่อยกินหญ้าน้ำขอกสวนขอกหยังไว้นี่ครับ หญ้าบ่อึดเด้อพี่น้องนี่ครับ เนี่ย นี่ครับเวลามันความสัมพันธ์กันระหว่างแม่ลูกงัวกับแม่มันก็สิกินจังซี่แหละพี่น้องก็สิเลีย ขนเลียหูเลียหยังให้กันจังซี่แหละครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับว่า นี่ครับ บรรยากาศก็จะมีทางมีรถวิ่งผ่านครับผมมีหยังแหน่จังซี่ครับ นี่ครับ ปล่อยวัวกินหญ้ายามแลงนี่ครับกินพี่น้องมันก็กินกินอิ่มแล้วมันก็ ยืนเขี้ยวเอี้ยงเด้องัวบ่มีหยังหลายพี่น้องนี่ครับมันกินกัดกินนี่ครับหญ้าหลายๆมันก็กินนี่ครับ หญ้าธรรมชาติเด้อพี่น้องบ่ได้ปลูกเลยครับนี่มันเกิด ฝนตกใส่แล้วมันเกิดครับ สอนหญ้าก็เลยซื้อก็เลยเอางัวมากินลองเบิ่งครับมื้อนี้ นี่ครับ นี่ครับ เสียดายหญ้าเห็นสิไถถิ่มก็เสียดายหญ้าเด้อพี่น้องนี่ครับ เนี่ย จะแซ่บน้องงัวบ่นี่ นี่ครับนะครับต้องเพิ่นก็เป็นป้าพริกเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นน่ะอยู่เพิ่นน่ะครับ ภาพบรรยากาศเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อพระอาทิตย์ยามแลงนี่ครับ แดดส่องงามดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเป็นแต่ฝนตกแต่ว่าบ่ตก นี่ครับมันก็เริ่มยิ้มช่วง ช่วงข้างซ้ายมันจะเป็นช่วงใส่หญ้าเด้อพี่น้องมันเป็นงัวแม่ลูกอ่อนอยู่ครับผมก็จะจ้อยแหน่จักหน่อยแต่ว่ากำลังถึกหญ้าครับ กำลังอ้วนขึ้นกำลังมีสีมีสันขึ้นนะเด้ นี่ครับ ต่อไปนี่อีกจักอาทิตย์ก็สิ ทายยาพยาธินะครับซื้อยาพยาธิมาทายมันแล้วก็สิฉีดยาบำรุงให้ครับผมเดี๋ยวก็สิ แม่มันขึ้นเด้อว่าติดสัตว์แล้วก็สิผสมเทียมครับผมบัดนี้คันบ่ผสมเทียมก็สิผสมโตเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ นี่ครับ งัวนี่มันจะบ่กินหญ้าเปียกเด้อพี่น้องมันจะกินหญ้าแห้งๆครับผมจะกินดีครับผม คันหญ้ามีความชื้นหรือฝนตกฝนหยังใส่ด้ามจังได๋มันก็บ่กินเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าคันหญ้าแห้งๆยามมื้อแลงแดดๆจัดๆเดี๋ยววันนี้แดดบดๆบาดนี้ครับบรรยากาศดีๆพี่น้องเอ้ย นี่ครับมันจะเริ่มกินหญ้าจังซี่ครับมันจะกินดีครับ นี่ครับ มันจะกินแบบ นี่ครับตะแซ่บตะแซ่บแบบพี่น้องครับ สอนเอ็นเอ็นแล้วก็อ่อนซ้อนหญ้าครับพี่น้อง เห็นแล้วก็อ่อนซ้อน นี่ครับ ภาพบรรยากาศวัวกินหญ้ายามแลงสอนทั้งหญ้าสอนทั้งงัวครับมันได้กินหญ้าอิ่มมันก็อ้วนครับพี่น้อง นี่ครับเวลามันกินหญ้าอิ่มเด้อพี่น้องเด้อมันจะขี้ออกจังซี่ล่ะครับ <laughs> บ่เป็นภาพที่น่าเกลียดเด้อพี่น้องนี่ครับมันก็จะกินอิ่มแล้วมันก็จะขี้ออกจังซี่ล่ะครับ มันจะขับมูลมูลมันนี่เด้อพี่น้องมันลงใส่หญ้ามันก็เป็นปุ๋ยขึ้นอีกแล้วครับนี่หญ้าก็งามขึ้นอีกครับ นี่ครับมันเป็นระบบนิเวศครับผม วัวกินหญ้าขี้ออก เป็นปุ๋ยให้หญ้าให้วัวกินครับผมจะหมุนเวียนกันอยู่จังซี่แหละพี่น้อง นี่ครับ เฮงเฮง เฮงเฮง นี่ครับ ให้เฮงเฮงเข้ากล้องเลยพี่น้องงัวถึกผูเด้อพี่น้องแต่ว่างามครับสีได้ สีดีเรื่องดีหำดี ปลายหูดีปลายหูกระดำหำกระดำเด้อพี่น้องเด้อเป็นงัวออกโบดนี่ครับภาพบรรยากาศ ภาพบรรยากาศยามแลงแรงวัวกินหญ้านี่ครับ นี่ครับลูกก็จะกินหญ้าอ้อมแม่นจังซี่นะครับ นี่ฮะ สอนครับ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะนี่ครับ เนี่ยครับ นี่ครับ วันนี้ก็ได้คลิปฝากพี่ฝากน้องนะครับเนาะนี่ครับเจ้าเฮงเฮงนี่ครับลูกวัวแสนเชื่องนี่ครับกินหญ้า <laughs> งัวน้อยกินหญ้าครับพี่น้อง เนี่ยครับตัวก็อยู่ประมาณนี้แหละครับ เนี่ย สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับสวัสดีครับ